สวัสดีค่ะเพื่อนๆมื้อนี้มารีวิวต่อไอ้ผักสลัดเดี๋ยวบ่ทันบอกว่าสลัดหยัง <laughs> เดี๋ยวต้องคอยติดตามต่อไปอันนี้เป็นแปลงเพาะบีเอาอันอันนั้นนะคะอิหยังก็ถาดไข่ถาดไข่มาใส่เนาะข้างล่างกับซีร่อง เพราะว่าถ้าเอาใส่แต่อันนี้มันจะมันจะนิ่ม มันจะยกบ่ได้ก็เลยเอาถาดถาดไข่พลาสติกรองกระถาดกระดาษเอามาเป็นแปลงเพาะกล้าอันนี้สลัดที่มือนั้นลงคลิปไปละค่ะแต่ที่นี่ว่าเออมันมันยังมีไอทีแบบว่าบ่ทันบ่ทันงอกอีกเนาะค่ะเนาะรากบ่ทันเกิดที่นี่ทิ้งไปสองมือสองมือเพราะว่ามีธุระก็เลยบ่ได้บ่ได้ปลูกบ่ได้เอามาลงแปลงเรียกว่าเมื่อวานว่าสิเออเมื่อก่อนว่าสิลงค่ะแต่บัดนี้บ่ได้บ่ได้เฮ็ดเบิ่งค่ะอุ้ยแต่นี่เอากระดาษทิชชู่วาง เห็นบ่คะเกิดเป็นต้น เดี๋ยวเราสิเอาลงเพาะกาไว้สักก่อนจังสิเอาลงเอาลงแปลงอีกที่หนึ่งนะคะ สวยงามมากลูกสาว สวยงามจริงๆ I like this งอกเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ อาจจะร้อยเปอร์เซ็นต์เลยก็ได้ มีเม็ดสองเม็ดที่แบบว่าเพิ่นเพิ่นบ่งอกนะคะหากบ่ทันปงเนาะที่บอกว่าสลัดอีหยังบอกบ่ได้เพราะว่าสั่งซื้อมาค่ะสั่งซื้อมาบ่แม่นว่าบอกบ่ได้ที่นี่ซองนี่ป้ายซื้อเพิ่นหลุดออก ก็เลยบ่ฮู้ว่าสลัดหยังก็เลยปลูกก่อน ยังมีสลัดอย่างอื่นสลัดคอสเอ่อพวกตระกูลสลัดทั้งหลายนะคะกาไว้ยังมีอีกหลายอยู่ค่ะ อันนี้เพิ่งเพิ่งถุงเดียวประมาณสี่สิบกว่าเม็ดนี่แหละค่ะ สั่งซื้อมา อยากได้พันธุ์มันค่ะ ก็ได้สั่งซื้อพันธุ์มานะคะ เดี๋ยวไปกากันเลยค่ะ เริ่มเลยเฮ็ดเป็นหลุมหน่อยๆอุ้ยตายอ่าแบบยาวเลย
ต้นหยัง
สลัดบ่ได้อันนี้สองมือหากยาวเลยเอาไปด้วยเลย
ยังยังลบ
no no no
ยังลบ
เออไปลบไปลบลูกไประบายสีไป
ยังลบเด้อ
อยู่น้ำหนาจ้าไป
แม่ยังลบ
ครับครับยางลบมันนะลูกโอ้จักสิเป็นจังไดเด้อพี่น้องจักสิรอดบ่รอดเด้อแบบนี้เด้อเพราะว่าบ่เคยเห็นแบบนี้คือกันมันยาวแล้วนะลองเบิ่งลองเบิ่งเสียดายก็จะแบบว่า มันปรุงหากออกมาแล้วเขาก็เอามาวางสินะคะแบบนี้สิบ่เคยนะจะรอดไม่รอดนะคะโอ้ตายละคือบ่เนาะ โอ้ ไม่เด้งไปอย่างนั้นล่ะหนู ตายแล้ว แบบนี้สิรอดรู้นี่ ไม่เคยไม่เคย ชิดน้ำ ขอให้รอดขอให้รอด
มันเดียวกัน
โนโนโนไม่ต้องมาใกล้แม่เลย
ตายเลย
ไม่ได้ไม่ได้แม่ทำงานอยู่
ปีด
ไปไปแม่เฮ็ดอยากอยู่ไป หืม
ไม่ใช่
เฮ็ดบ่ได้
ไปเรียก
บ่เวียกบ่เวิร์กดอกไปไป
เรียกเบิก
ไปกินง้อน้ำหนาจับพุ่นไป เร็ว
น้ำยังล่ะ
เอาน้ำหดน้ำต้นกา
น้ำยัง
เอาน้ำหดนี่แหละ
น้ำยัง
โอ้ก็ยังว่าเอาน้ำมาหด
เอาน้ำยังล่ะ
เอาน้ำอยู่แอ่งแดงนี่แหละ จักบ่เย็น
ยัก
อืมบ่ต้องเฮ็ดซอยแม่ดอก เบิ่งเบิ่งเบิ่งมันสิต้นไม้แม่สิตาย ไปไปเล่นไดโนเสาร์ลูกไป
วะ
โนโนโนอย่าทำแบบนั้นเลย
ล้างก่อน
ล้างทำไมล่ะ
ล้างแล้ว
อ้าวล้างแล้วก็ไปให้น้าจ๊าทำให้ไปไปปอกไป ลำเพลินอยู่ไหน
ยืดยืดเชิญ
ลำเพลินอยู่ไหนล่ะ ลำเพลินหรือแวมไพร์
ลำเพลิน
อ้าวมันไม่ใช่แวมไพร์เหรอ
ไม่ใช่แวมไพร์
เอ้ามันเป็นลำเพลินเหรอ
มันเป็นลำเพลิน
เขาเรียกแวมไพร์นะลูกไม่ใช่ลำเพลิน
เป็นแวมไพร์
อ้าวว่ามันแวมไพร์มันเป็นหยังสั่น
แวมเพลิน
มันลำแลมเพลิน
ลำเพลิน
เออลำเพลินกับลำเพลิน
ลำเพลินอยู่ไหนหรอ
ลำเพลินอยู่ใต้บันได
อยู่ใต้บันไดสิ
อยู่ใต้บันไดชี
อยู่ใต้เชิงชี
ลูกมาวนพี่น้อง อันแวมไพร์แวมไพร์อันเพิ่นอันเบิ่งในอันโทรศัพท์เพิ่นเพิ่นว่าลำเพลินว่าซั่น มาบอกกับแม่ว่าลำเพลินอยู่ไหนเหรอว่า
ลำเพลิน
เออลำเพลินก็ได้ <laughs> เถียง ลำเพลินอยู่ไหนเหรออยู่ใต้บันไดซี่เพิ่นว่า
เกี่ยวอ่ะ
กินโลดลูก
ไม่แก
อ่าสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้เนาะค่ะพี่น้องเออเดี๋ยวเรามาติดตามกันว่ามันงอกขนาดนี้แล้วเอาลงหลุมมันสิรอด บอน่ะนะค่ะ เดี๋ยวคอยมาติดตามคลิปต่อไปเนาะค่ะเนาะคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ